เปลี่ยนเวลาพักเที่ยงเป็นเงินแสนนะครับทำแบบนี้นะครับ มีลูกศิษย์ผมหลายคนนะครับ มาสอบถามผมในสัมมนาว่าเนี่ยอาจารย์ทำยังไงดีนะครับเขาทำงานประจำอยู่แต่มันยุ่งมากเลย เขาอยากจะสร้างธุรกิจนะครับ ผมก็เลยบอกว่าจริง ๆ แล้วอะ เวลามันไม่ได้สำคัญมาก มันสำคัญที่การใช้เวลาต่างหากนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่งานยุ่งมากนะครับ ตื่นมาตอนเช้าแต่ตีห้าเลย ตอนนั้นลดความอ้วนด้วยต้องออกกำลังกายนะครับตอนเช้านะครับหกโมงเช้าต้องรีบ เตรียมทุกอย่างให้เสร็จนะครับเจ็ดโมงส่งลูกกับภรรยาที่โรงเรียนกับโรงพยาบาล แล้วตัวผมเองก็ต้องไปโรงพยาบาลด้วยนะครับ เริ่มทำงานตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเลยนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมก็จะไม่ว่างเลยจนกระทั่งถึงเที่ยงวัน พักเที่ยงผมมีเวลาหนึ่งชั่วโมงเท่าทุกคนเลยนะครับที่ทำงานงานประจำแล้วหลังจากนั้นผมก็จะทำโรงพยาบาลเสร็จสี่โมงเย็นสี่โมงเย็นเสร็จขับรถไปคลินิกต่อเสร็จประมาณเกือบสามทุ่มนะครับ ดังนั้นผมก็ไม่ได้มีเวลาแบบนี้ตั้งแต่จันทร์ถึงเสาร์เลย มีเวลาจริงๆ คือวันอาทิตย์ที่เป็นวันพักผ่อนแค่วันเดียวนะครับ แต่มันไม่พอ ผมเลยอยากจะบอกว่าตอนนั้นผมเริ่มธุรกิจจากตอนพักเที่ยง พักเที่ยงหนึ่งชั่วโมงเนี่ยผมจะรีบไปกินข้าวเสร็จไม่เกิน ห้าถึงสิบ นาทีเนี่ยผมกินเสร็จแล้ว ที่เหลือผมก็จะมาวางแผนธุรกิจนะครับทุกๆวันนะครับคิดคอนเทนต์ทุกๆวันทำคลิปวิดีโอ ทุกๆวันโพสต์ข้อความทุกๆวันนะครับ วางแผนในการหาลูกค้าเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างสมัยนั้นนะครับ แล้วก็วางแผนเกี่ยวกับการทำคลิปใน YouTube หลายๆอย่างเนี่ยผมคิดในตอนเที่ยงหมดเลยนะ เพราะว่าเรามีเวลาแค่นั้นเอง แล้วบ่ายโมงผมก็ทำงานตามปกติเหมือนคนส่วนใหญ่ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือ ถ้าคุณเห็นความสำคัญของ หนึ่ง นาที คุณก็สามารถบริหารเวลาได้ แต่ถ้าคุณไม่เห็นความสำคัญของ หนึ่ง นาที คุณจะเห็นคนที่อยากรวย แต่พอว่างแล้วเล่นมือถือ อยากรวยวันอาทิตย์เล่นมือถือ หรือไปเที่ยวต่างๆนานา คุณจะรู้เลยว่า ข้อแตกต่างของคนที่กำลังจะรวย กับคนที่ไม่รวยแน่นอน คือการใช้นาทีให้เป็นประโยชน์นะครับ ดังนั้นทุกๆหนึ่งนาทีมีค่า ถ้าคุณเห็นว่ามันมีค่า คุณจะใช้มันอย่างเห็นคุณค่า แล้วคุณจะเลือกนะครับ เวลาที่ว่างเนี่ยเพื่อสร้างเป็นธุรกิจ ดังนั้นผมให้กำลังใจลูกศิษย์ผมทุกคนนะครับ ใครก็ตามที่ยังทำงานประจำอยู่ คุณสามารถขยายเวลาที่คุณมีอยู่เนี่ยให้สร้างผลตอบแทนมหาศาลได้ก่อนที่ผมจะลาออกนะครับ ผมมีรายได้เฉลี่ยเกือบเกือบครึ่งล้านบาทและต่อเดือน ก่อนที่จะลาออกจากโรงพยาบาลนะครับ ดังนั้นผมบอกได้เลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราบริหารเวลาหนึ่งนาทีได้ เราจะบริหารเวลาหนึ่งชั่วโมงได้ แล้วพอเราบริหารเวลาได้ ผมมาแคนาดาหนึ่งเดือนนะครับ ผมก็สามารถบริหารเวลาได้ว่าตอนไหนไปดูธุรกิจ ตอนไหนไปออกกำลังกาย ตอนไหนมาทำคลิปวิดีโอแบบนี้ให้ความรู้เพื่อนๆ ตอนไหนอยู่กับครอบครัว ทุกคนเห็นไหมครับว่าคนที่บริหารเวลาหนึ่งนาทีได้ก็จะบริหารเวลาทั้งชีวิตได้ และก็บริหารธุรกิจได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับ อยากได้ความรู้เจ๋งๆจากผมนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่เป็นกลุ่มคนที่มีไอเดียเจ๋งๆเหมือนกันนะครับ คุณสามารถสมัครได้นะครับ ตอนนี้ใกล้เต็มแล้วนะครับ สัมมนานี้จะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ สัมมนานี้ชื่อว่าดังอัตโนมัติด้วย automation เนื้อหาจะช่วยให้คุณสามารถโปรโมทแบรนด์ของคุณเอง Personal Branding สามารถโปรโมทบริษัทของคุณเอง สามารถโปรโมทงานของคุณเอง โปรโมทความสามารถของคุณหรือโปรโมทสินค้าของคุณได้นะครับ โดยที่การโปรโมทเนี้ยจะเป็นแบบที่ผมทำอยู่ก็คือ ผมอยู่แคนาดา แต่ถ้าเราสร้างระบบเป็น automation แล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะสามารถไปอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ก็ได้ แต่ระบบธุรกิจ ระบบการโปรโมทของคุณเนี่ยจะยังทำงานอัตโนมัติ แล้วก็สร้างผลตอบแทน สร้างรายได้นะครับ ขายสินค้าให้คุณอัตโนมัติเช่นกันนะครับ รักทุกคนนะครับ ใครอยากได้ไอเดียนี้พิมพ์คำว่าสนใจสัมมนาไว้ได้เลยนะครับ ภายใน สิบ นาทีถ้าแอดมินผมไม่ได้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถทักใน ไลน์ แอด Doctor Team หรือ Inbox ของ Facebook ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ ส่วนใครก็ตามชอบไอเดียในคลิปนี้ของผมที่ถ่ายทอดจากแคนาดานะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ให้ผมได้เลย ขอบคุณล่วงหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ